สรุปให้พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า อ่านธุรกิจใน 69 แผนภาพ หลายคนคงเคยฝันอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ข้อมูลจากธนาคารประเทศไทยบอกว่าหลังจาก 5 ปีผ่านไป ธุรกิจขนาดย่อมที่ก่อตั้งขึ้นจะหายไปกว่า 50% การทำธุรกิจมีปัญหามากมายให้แก้ไข จะแก้ได้ก็ต้องเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน หนังสืออ่านธุรกิจใน 69 แผนภาพเป็นอีกเล่มที่ช่วยให้ทุกคนรู้จุดอ่อนและจุดแข็ง เห็นปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่ และค้นพบโอกาสทางธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ คนเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ มีชื่อว่าคุณโฮริกิมิโตชิ คุณโฮริเกิดปี 1960 ที่เมืองโกเบ เรียนจบปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยโอซาก้า จุดเด่นของเขาคือเป็นเจ้าพ่อ framework และ Facilitation เป็นนักเขียนที่เน้นการเล่าเรื่องด้วยภาพ และมีผลงานมากกว่า 17 เล่มใน Amazon ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณโฮริได้แบ่งประเภทของแผนภาพเป็น 5 ประเภทด้วยกัน คือ 1. กลยุทธ์ 2. การตลาด 3. แก้ปัญหา 4. บริหาร และ 5. พัฒนาองค์กร แต่ว่าผู้สรุปเขาเน้นสรุปที่แบบที่ 3 คือแบบแก้ปัญหานะคะ และในแบบแก้ปัญหาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 8 แผนภาพ แต่ว่ามิ้นจะเล่าให้ทุกคนฟังแค่ 4 ภาพนะคะ เพราะถ้าเล่า 8 ภาพมันอาจจะยาวเกินไปนะคะ ก็เลยเลือกมาสัก 4 แผนภาพให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ แบบแรกก่อนที่ทุกคนจะไปฟังนะคะ มินแนะนำให้ทุกคนเปิดสรุปของตอนนี้ในเพจของสรุปให้นะคะ โดย search ชื่อหนังสือเลยนะคะ และทุกคนก็จะเจอสรุปที่เป็นรูปภาพของตอนนี้นะคะ แบบแรกชื่อว่า as is หรือ to be เชื่อว่าทุกคนล้วนผ่านปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักตัวผอมไป อ้วนไป อยากจะลดน้ำหนักหรืออยากจะเพิ่มน้ำหนักนะคะ แต่ถ้าแค่บอกว่าอ้วนหรือผอม เราอาจจะเห็นปัญหาได้ไม่ชัดเจนพอ as is to be สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะคะ ด้วยวิธีการระบุปัญหาแบบ บอกว่าอยากได้อะไรแล้วมีแค่ไหน โดยช่องว่างระหว่าง2อย่างนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องแก้ปัญหายังไงนะคะเดี๋ยวมินเล่าให้ฟังนะคะ คือมันจะมีแท่งอยู่2แท่งนะคะ คือแท่งฝั่งซ้าย น้ำหนัก 80 กรัมเป็น to be ส่วนแท่งฝั่งขวาเป็นแท่งสีดำน้ำหนัก 60 กรัม หรือ as is นะคะ ช่องว่างระหว่าง2อย่างเนี้ยมันก็คือ การลดน้ำหนัก 20 กิโลกรัมด้วยการออกกำลังกายนั่นเอง เป็นปัญหาแล้วก็เป็น action ที่เราจะต้องทำนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราแก้ปัญหานี้ได้ แบบที่2นะคะ ต้นไม้แห่งเหตุผลค่ะ ถ้าใครเคยอ่านหนังสือคิดเป็นภาพของคุณซากุระดะ จุนนะคะ ก็จะคุ้นๆว่ามันคือเรื่องเดียวกัน ต้นไม้แห่งเหตุผลเนี่ยใช้ได้ดีกับการอธิบายสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะคะ อย่างในตัวอย่างในรูปเนี่ยเราจะเริ่มฝั่งซ้ายสุดเลยคือคำว่าลดน้ำหนัก เสร็จแล้วเราก็แตกออกมาเป็น2แขนง ข้างบนเราแตกออกเป็นว่าลดอาหารและข้างล่างเราแตกออกเป็นว่าออกกำลังกายเพิ่ม ในฝั่งที่ลดอาหารเนี่ยเราก็แตกออกไปอีกคือลดมื้ออาหารกับลดแคลอรี่ แล้วเราก็แตกลดแคลอรี่เป็นลดขนมหวาน กาแฟดำ ชาไม่ใส่น้ำตาล ส่วนฝั่งของออกกำลังกายเพิ่มนะคะ เราแตกได้เป็นเพิ่มความเข้มข้นกับเพิ่มเวลา แล้วเราก็แตกตรงเพิ่มความเข้มข้นเป็นการเล่นเวทที่ยิมและ cardio ด้วย T25 ค่ะ เหมือน เรา มีเป้าหมายอยู่เป้าหมายเดียวอะแล้วเราก็แตกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้เราเห็นว่า เราจะสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนได้บ้างนั่นเอง แผนภาพแบบที่3นะคะ Scamper ค่ะ ถ้าเราคิดไอเดียแก้ปัญหาไม่พอนะคะ ลองเอาไอเดียที่คิดได้มาต่อยอดเพิ่มด้วยแผนภาพ Scamper นะคะ Scamper เป็นอักษรย่อจากภาษาอังกฤษ 7 ตัว Substitute มีอะไรทดแทนได้ไหม ตัวที่ 2 combine ผสมผสานได้ไหม ตัวที่ 3 adapt ปรับเปลี่ยนได้ไหม ตัวที่ 4 modify ดัดแปลงได้ไหม ตัวที่ 5 put to another use ใช้ประโยชน์ด้านอื่นได้หรือไม่ ตัวที่ 6 eliminate ตัดบางส่วนทิ้งได้หรือไม่ และตัวสุดท้าย reverse ลองคิดมุมกลับจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราลองเอาลดน้ำหนักด้วยการกินแต่กาแฟดำมาลองต่อยอดดูด้วยแผนภาพ Scamper นะคะ เราจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ คือ 1 substitute นะคะ เราไม่กินกาแฟเราก็กินชาแทนได้ 2 combine ผสมผสานได้ไหม เช้าก็เป็นกาแฟบ่ายเป็นชาเพื่อจะแก้เบื่อเรื่องการเบื่อรสชาตินะคะ ข้อที่ 3 adapt ปรับเปลี่ยนได้ไหม ก็จะเปลี่ยนจากกาแฟร้อนเป็นกาแฟเย็น cold brew บ้างค่ะ ข้อที่ 5 put to another use ใช้ประโยชน์ด้านอื่นได้หรือไม่ เราอาจจะขยับเวลาทานกาแฟเร็วขึ้น เพื่อเร่งเวลาขับถ่ายก่อนที่เราจะชั่งน้ำหนักตัวในตอนเช้านะคะ ข้อที่ 6 eliminate ตัดบางส่วนทิ้งได้หรือไม่ อันนี้ตัดใจไม่กินไปเลยนะคะ คือยกเลิกการกินไปเลย และข้อที่ 7 reverse ลองคิดมุมกลับจะเป็นอย่างไร มีอะไรบ้างที่ให้คาเฟอีน หรือทำยังไงไม่ให้ง่วงแทนกินกาแฟ กินโกโก้ ทานหมากฝรั่ง นอนให้ตรงเวลา ออกกำลังกาย หรืออะไรก็ตามแต่ที่จะสามารถทำได้นะคะ และแผนภาพสุดท้ายค่ะ แผนภาพ Mandala Art นะคะ เป็นแผนภาพที่คนนิยมใช้คู่กับ Mind Map ซึ่งจะช่วยให้เห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนนะคะ Mandala Art คิดค้นโดยคุณอิมาอิซึมิฮิโรอากิ พื้นฐานของแผนภาพเนี้ย คือทำให้เราเห็นไอเดียที่สัมพันธ์กันทั้งหมด โดยแก่นของไอเดียหรือสิ่งที่อยากแก้ปัญหาให้อยู่ตรงกลาง ส่วนสิ่งที่อยู่รอบๆคือวิธีแก้ปัญหาค่ะ เมื่อเราได้ไอเดียแก้ปัญหามาแล้ว ก็นำมาใส่ในวงกลมตรงกลางอีกครั้ง เพื่อให้ได้วิธีแก้ปัญหาเพิ่มเติมต่อๆไป เคล็ดลับก็คือทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ไอเดียที่ดีที่สุดนะคะ ตัวอย่างก็คือจะยกตัวอย่างเดิมนะคะ คือการดื่มกาแฟไม่ให้อ้วน เราก็เอาไว้ในช่องตรงกลาง เสร็จแล้วเนี่ยเราจะแตกออกเป็น 8 ช่องรอบๆกัน ซึ่งเราจะได้ทั้งหมดเป็นตาราง 9 ช่องอะค่ะ ช่อง ซ้ายบนนะคะ เขียนว่าไม่ดื่ม ช่องบนขึ้นมาถัดจากดื่มกาแฟไม่ให้อ้วน คือดื่มแต่น้อย ช่องขวาบนคือกาแฟไม่ใส่น้ำตาล ช่องซ้ายคือไม่ใส่ไข่มุก ช่องขวาคือกินหรือออกกำลังกาย ช่องซ้ายล่างคือไม่ใส่ครีม ช่องล่างคือเน้นอร่อยแต่ไม่บ่อย ช่องขวาล่างคือหาเพื่อนกิน สมมุติว่าเราจะเอาแค่หนึ่งในวิธีนี้มาแตกออกเป็นอีก9ช่องนะคะ สมมติว่าเราเลือกกาแฟไม่ใส่น้ำตาล เราก็แตกได้ เป็นหญ้าหวาน เลือกเมล็ดที่กลิ่นหวาน ใช้สารให้ความหวาน แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเราได้ตาราง9ช่องแล้วเราจะเห็นวิธีแก้ปัญหาที่คิดว่าแก้ปัญหานี้ได้ดีที่สุดค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับอ่านธุรกิจใน 69 แผนภาพนะคะ จริงๆในหนังสือเล่มนี้ยังมีแผนภาพอีกมากมายเลยนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถนำแผนภาพไปใช้กับการแก้ปัญหาได้นะคะ ถ้าสนใจก็ลองไปหาซื้อในร้านหนังสือชั้นนำดูนะคะ เพื่อที่จะได้ นำมาใช้ในการแก้ปัญหาได้นั่นเอง หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย